ใครเคยกินเมนูนี้บ้างคะ จับแชหรือว่าผัดวุ้นเส้นเกาหลีเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมีวิธีทำที่ค่อนข้างยุ่งยากนะคะ แต่วันนี้จะมาบอกวิธีลัดที่ทำได้ง่ายและไม่เปลืองอุปกรณ์ด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำวุ้นเส้นเกาหลีแช่น้ำสามสิบนาทีค่ะ หั่นผักให้เป็นเส้นๆ ผักที่ใช้นะคะ ก็จะมีแครอท หอมหัวใหญ่ เห็ดหอมสด ถ้าใครไม่มีเห็ดหอมสดเนี่ยสามารถใช้เห็ดหอมแบบแห้งแช่น้ำแล้วก็มาหั่นก็ได้ค่ะ ผักที่ใช้เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าต้องมีอะไรบ้าง แต่ว่าเราเลือกที่มันมีสีสันเนาะจะได้สวยๆค่ะ ผักอันนี้ก็จะเป็นใบปวยเล้งนะคะ เนื้อหมูเราก็จะหั่นแบบเป็นเส้นๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนเกาหลีเขาทานอาหารเนี่ยเขาจะใช้ตะเกียบคีบเนาะ แล้วมันก็จะได้ง่ายต่อการทานนั่นเองค่ะ หลังจากเตรียมของเรียบร้อยนะคะ เราก็มาผัดกระเทียม แล้วก็เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ผัดให้เข้ากันสักนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เติมน้ำลงไปค่ะ จากนั้นมาปรุงรสนะคะ ด้วยซีอิ๊วเกาหลีค่ะ เราจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เราจะใส่พวกหอมหัวใหญ่ เห็ดหอม แล้วก็แครอทลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะสุกช้ากว่าใบปวยเล้งค่ะ รอต่อไปจนน้ำเดือดนะคะ จากนั้นเราก็ให้ใส่วุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้ค่ะ วุ้นเส้นนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องแช่น้ำก่อนอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าเส้นมันเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาและแข็งค่ะ พอเส้นเริ่มสุกนะคะ ก็ให้ใส่ใบบัวเล้งไปเป็นการปิดท้ายค่ะ คนให้เข้ากันให้ผักสุกนะคะ สังเกตไหมคะ น้ำเริ่มแห้งลงไปแล้ว พอน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยการโรยงาสวยๆแบบนี้ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ